ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ตอนนี้เขาจะเอาไม้ไผ่มาทำเป็น
ไหนึงเข้า
ไหนึ่งเข้านะครับ ไม้ไผ่ใหญ่ขนาดไหนครับขนาดนี้ครับเอาต่อเริ่มตัดเลยครับอ้าว ตอนนี้เขาจะตัดแล้วครับ มันตัดยากครับอ่าเรียบร้อยครับ พอดีเขาตัดไปเรียบร้อยครับท่านผู้ชม อ่า ตอนนี้เขาก็จะ
ตันเนาะมันตัน
มันตันครับเขาก็ต้องหาอะไรมา
ไขขวางติดรถก็อย่างเงี้ยได้
เอ่อ อะไรก็ได้ครับติดแหลมๆเอามาเจาะเจาะให้เป็นรูรู้รู้ครับเพื่อให้ไอ้หน้ามันขึ้นนะครับ อ่า อ่า แบบนี้แหละครับ เขาก็จะหา ค้อนมาตีครับ
คนใหม่คนใหม่คนใหม่
ก็จะหาไม้ค้อนมาตีเพื่อให้เป็นรูครับ อ่า
เจาะหูลงไปเจาะหูลงไปหลายหูนะครับ
อ่า เจาะ ครับละลายโหนะครับท่านผู้ชม
ครับผมเออ
อ่าเอามา
หลายหู
ละลายโหเข้ามาพอครับ อ่า
เออมันก็จะเป็นเยอะนะครับ
มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นรูแบบนี้ครับอ่า
ครับผมอ่ะยกหม้อขึ้นตั้งก่อนเลยอ่ะ
เป็นรูแบบนี้เราก็ยกหม้อ
หม้อแกงหม้อยังก็ได้หม้อเล็กหม้อน้อยหม้อสนามใส่หน้าลงไป
หม้อ หม้อใส่น้ำครับอ้าวหม้อใส่น้ำ
ฮะ
จุดประสงค์เขาจะเอาข้าวเหนียวนะครับที่กินเมื่อตอนเจ้าป๊อบมันแข็งครับเขาจะกินบาลอยบาล้ำนะครับ เขาจะเอาข้าวเหนียวมาอุ่นครับ อ่า ตอนนี้เขาเอาข้าวเหนียวมาอุ่นครับเดี๋ยวขอล้างมือสักกำนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าวเหนียวเขาแต่บ่ใจข้าวหลามนะครับเขาจะเอาข้าวเหนียวนะมาอุ่นนะครับ เพื่อจะให้กินล้ำขึ้นนะครับกินอร่อยขึ้นครับตอนมือแรงนี่นะครับ
เอาน้ำเข้าพดหน่อยหน่อยผมให้เขามันคิด
เอาน้ำเข้าฮดเหี่ยสักหน่อยครับ อ๋อฝนตกหนักครับวันนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศในป่าครับ
ปลาครับ
อ่าตอนนี้เขาก็จะ ใส่นี่เข้าไปอ้าวเอาใส่ตั้งนอกก่อนก็ได้ครับ เออเอาใส่เข้าไปเลยครับ อ่าเอาข้าวเหนียวใส่เข้าไป
ให้มันแน่นเนาะให้ว่าตาไอความร้อนมันไออากาศมันระบายขึ้นมาได้
อ่าใส่เข้าไปครับ นี่เป็นการนึ่งข้าวแบบ ง่ายๆครับ เอาไม้ไผ่มาทำนะครับไม้ไผ่ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าบ่มีไม้ไผ่ก็ไม้ข้าวหลามก็ได้ครับท่านผู้ชม
เผาไฟเลยดับไปเลย
อ่า
น้ำ
ไม้ข้าวหลามมันต้องต้มครับเผาไฟแล้วครับ <laughs> อ่า นี่นะครับเอาไปไว้นี่ครับ แถมสักกำก็
แล้วก็จะมีไอ้น้ำก็จะเดือด
หาเอาเอาไปเอาไปน่าจะเอาใบตองมาอุดครับใบตองอ่า
ผมมีไม่ตองก็เอา เอาฝามาฝาเลยก็ได้
เอามันเป็นฝาเอาเป็นฝาฝาเขาปิดอ่าครับฝาเขาปิดจะได้แล้วครับเดี๋ยวผมสู้เขาคงมาพอคลิปต่อไปครับ อ่าตอนนี้เขาก็เริ่มจะ อ่า
อืมมันไอไอขึ้นนะอืม
ไอเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม
อืม นิ่มนะ
อ่าน้ำเริ่มเดือดแล้วครับ
อืม
แฮม
อืม
เนี่ยครับเริ่มเริ่มจะนิ่มแล้วครับ
อืม
อ่าตอนนี้เข้าเริ่มนิ่มแล้วครับ ก็สามารถที่จะ เอามารับประทานได้แล้วครับ
อยากให้อร่อยได้เลยอืม
เออ
แล้วพายแล้ว
อ่าคงจะได้แล้วครับท่านผู้ชม
อืม โอ้ นี่ครับ
อ๋อนี่แหละครับ
นิ่ม
เขาเริ่มนิ่มแล้วครับท่านผู้ชมอ่า
อืมจากข้อที่แข็งๆ
ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ
ครับ
ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ
อืม
สวัสดีครับ